สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
จากกรณีที่ Facebook Page ดร.กล้วยออกมาโพสต์คลิปขณะโทรศัพท์ติดต่อหาสายด่วน 1200 ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนและคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์ของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.นอกจากเพจต้นเรื่องจะลงคลิปความยาว 32 วินาทีที่จะได้ยินเสียงเพลงรอสายพร้อมกับประโยคข้อความตอบกลับอัตโนมัติของพนักงานคอลเซ็นเตอร์ซึ่งแจ้งกลับมาว่าขออภัยขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังให้บริการเต็มทุกคู่สายกรุณารอสักครู่ เพจดร.กล้วยยังได้เขียนข้อความบรรยายเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปว่า ฟังเพลงเพลินเลย คอลเซ็นเตอร์กสทช.จะเพิ่มยอดเป็นคนที่18ก็ทำไม่ได้ใครทำได้บ้างมารับรางวัลเลย ประเด็นติดต่อหาสายด่วน 1200 ของกสทช.ถูกหยิบมาพูด โดยนายสรยุทธสุทัศนจินดาผู้ประกาศข่าวในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอได้ขอลองโทรศัพท์หาคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงของไทยที่กำลังถูกพูดถึง โดยโทรศัพท์สดๆกลางรายการด้วยตัวเองปรากฏว่าใช้เวลาร่วม8นาทีจึงได้แจ้งปัญหาการใช้งานสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ทางเจ้าหน้าที่ปลายสายได้รับทราบพร้อมอธิบายรายละเอียด ขอสอบถามร้องเรียนสักนิดหนึ่งการร้องเรียนเรื่องสัญญาณต้องทำเรื่องเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรด้วยหรือไม่ครับ เจ้าหน้าที่รับสายพร้อมกับแจ้งขอรายละเอียดเพิ่มเติมหนังสือต้องทำอย่างไรบ้างขอความรู้นิดนึง ทางพนักงานได้แจ้งกับสรยุทธว่าการแจ้งปัญหาต้องทำเป็นหนังสือลายลักษณ์อักษรโดยชื่อนามสกุลผู้ร้องเลขบัตรประชาชนหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ประสบปัญหาหรือติดต่อได้ที่อยู่เมื่อเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนเรียบร้อยจะมีการส่ง SMS แจ้งผู้ใช้งานต้องยืนยันข้อมูลเข้ามาอีกครั้งในช่องทางอีเมลซึ่ง SMS ที่ส่งมาจะมีรูปแบบการกรอกรายละเอียดตลอดจนข้อมูลต่างๆทั้งหมดอธิบายไว้เสร็จสรรพ หลังจากได้ทดสอบการต่อสายแจ้งปัญหาร้องเรียนสดๆกลางรายการพร้อมทำแบบสอบถามประเมินผลการใช้งาน ด้านไบร์ทพิชยทันจันพุทธผู้ประกาศข่าวก็ถามต่อว่าสายด่วน 1200 มีเวลาโทรศัพท์เสียค่าบริการหรือไม่ซึ่งจากข้อมูลของกสทช.ยืนยันชัดเจนว่าสายด่วน 1200 โทรฟรีไม่เสียค่าบริการ ก่อนจะสรุปสั้นๆถึงขั้นตอนการโทรศัพท์แจ้งปัญหาเมื่อแจ้งปัญหาพร้อมกับการรอรับ SMS ข้อความตอบกลับพร้อมกรอกรายละเอียดซึ่งเป็นเอกสารยืนยันส่งต่อตามช่องทางอีเมลที่กสทช.แจ้งในภายหลังจึงจะถือว่าเรื่องร้องเรียนถูกคีย์เข้าระบบเรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยข้อมูลสถิติเรื่องร้องเรียนหลังควบรวม True d t a c ตั้งแต่ 4 สิงหาคมถึง 30 พฤศจิกายน 2566 ทั้งหมด 659 เรื่องโดยปัญหาที่มีการร้องเรียนเข้ามามากที่สุดได้แก่ปัญหาเกี่ยวกับการได้รับข้อความสั้นหรือ SMS 220 เรื่อง รองลงมาคือมาตรฐานการให้บริการ 207 เรื่องการคิดค่าบริการผิดพลาด 152 เรื่องการยกเลิกบริการ 50 เรื่องคุณภาพสัญญาณ 17 เรื่องและสิทธิความเป็นส่วนตัวและข้อมูลส่วนบุคคล 13 เรื่อง
ถ่ายเป็นวิดีโอ ขออภัยค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการเต็มทุกคู่สาย กรุณารอสักครู่
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ